เขาดูถูกลูกชายของฉันต่อหน้าทุกคนในลานโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบพื้นปูนร้อนระอุ กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งกับกลิ่นเหงื่อของเด็กนักเรียน ฉันยืนอยู่ริมรั้วมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ลูกชายฉันยืนอยู่กลางวง ตัวสั่นเล็กน้อยแต่พยายามไม่ร้องไห้ เสียงหัวเราะของเด็กชายคนหนึ่งดังขึ้น นี่หรือ ลูกผู้ชาย เขาตะโกนพร้อมผลักไหล่แรงๆ เสียงล้อเลียนตามมาเหมือนฝูงนกที่รุมทิ้งเหยื่อ ครูที่อยู่ใกล้ที่สุดแสร้งทำเป็นไม่เห็น ฉันหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แสงอาทิตย์เหมือนแรงขึ้นทันใด เหงื่อไหลอาบหลังแต่ตัวเย็นเฉียบ ฉันก้าวเข้าไปในลานอย่างช้าๆ สายตาของเด็กหลายคนหันมาจ้อง เขาหันมามองฉัน ยังยิ้มเยาะราวกับไม่เกรงกลัวสิ่งใด แม่เหรอครับ จะมาช่วยลูกแย่ๆแบบนี้เหรอ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอกฉัน ฉันมองเข้าไปในดวงตาเขา ว่างเปล่าเย็นชาเหมือนของคนที่ไม่เคยรู้จักความกลัว มือของฉันเอื้อมไปแตะแขนเขาเบาๆ เสียงรอบตัวเงียบลงเหมือนโลกหยุดหมุน แค่สัมผัสเบาๆ เขาก็ทรุดลงกับพื้นทันที ไม่มีใครเห็นว่าฉันทำอะไร ไม่มีเสียง ไม่มีคำอธิบาย เขานอนนิ่งดวงตาเบิกโพลง เสียงกรีดร้องของเด็กคนหนึ่งดังขึ้น ลูกชายฉันยืนอยู่ด้านหลังฉันดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ลมพัดแรงขึ้นทันที ฝุ่นปลิวเข้าตาใบไม้หมุนวนกลางลาน เสียงครูวิ่งเข้ามาเริ่มดังขึ้น แต่ฉันยืนอยู่นิ่ง มองลงไปที่ร่างของเขา เหมือนเงาที่เคยอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป บางอย่างในอากาศเริ่มเย็นเยียบ ฉันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ปลุกขึ้นมาจากข้างใน บางสิ่งที่ฉันเคยฝังไว้ตั้งแต่วันที่เขาพรากพ่อของลูกฉันไป วันนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องครืนครามเหมือนเสียงคำรามจากใต้บาดาล เขาขับรถชนแล้วหนี ทิ้งร่างของพ่อไว้ข้างถนน เลือดไหลนองพื้นเย็นเฉียบเหมือนชีวิตที่ถูกพรากไป ฉันจำหน้าเขาได้แม่นยำ แม้จะใส่หมวกปิดหน้าแม้จะไม่มีใครเห็น แต่ฉันจำแววตาคู่นั้นได้ มันคือสายตาเดียวกับเด็กคนนี้ ลูกของเขา ฉันรอรอเวลาที่จักรกรรมจะหมุนย้อนกลับมา ฉันฝังสิ่งนั้นไว้ในตัว สิ่งที่แม่ของฉันเตือนว่าอย่าเรียกมันกลับมาเด็ดขาด แต่วันนี้มันตื่นขึ้นมาเอง พร้อมกับเสียงหัวใจของฉันที่เต้นช้าและหนักแน่น เด็กชายที่เคยหัวเราะเยาะตอนนี้ร้องไห้โฮ แต่เขายังขยับไม่ได้ เหมือนร่างของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาของเขากรอกไปมาเหมือนจะมองเห็นบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น บางสิ่งที่คลานออกมาจากเงามืดใต้ต้นไม้ มันเลื้อยช้าๆใกล้เข้าไป กลิ่นอับชื้นของความตายลอยฟุ้งขึ้นในลาน ครูที่เข้ามาใกล้ชะงักแล้วถอยหลัง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะพวกเขาเริ่มเห็นเงานั้นเช่นกัน ฉันไม่ได้พูดอะไร แค่ยืนมองเงานั้นกลืนตัวเขาอย่างช้าๆ เสียงสุดท้ายที่เขากรีดร้องคือเสียงเดียวกับที่ฉันได้ยินในคืนที่พ่อของลูกฉันตาย เสียงของความกลัวที่แท้จริง ดวงตาของเขาปิดลง ร่างแน่นิ่งเหมือนตุ๊กตาที่สายขาด เด็กๆพากันวิ่งหนี บางคนร้องไห้บางคนสวดมนต์ ลูกชายของฉันยังคงยืนนิ่ง เขามองฉันอย่างไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่ได้หนี มือของเขาค่อยๆเอื้อมมาจับมือฉันแน่น มือเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยสั่นเพราะความกลัว วันนี้กลับมั่นคงเหมือนรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความยุติธรรม ฟ้าร้องอีกครั้ง และเงานั้นก็สลายหายไปกับเสียงฟ้า เหลือเพียงลานเปียกฝนกับกลิ่นบางอย่างที่ยังติดอยู่ในอากาศ พื้นปูนเย็นเฉียบใต้เท้าฉัน น้ำฝนไหลผ่านรอยแตกเล็กๆบนพื้นราวกับเลือดซึมออกจากแผลเก่า ทุกอย่างเงียบงัน เหมือนเวลาถูกหยุดไว้ในวินาทีนั้น ครูคนหนึ่งค่อยๆเดินเข้ามาใบหน้าซีดเผือด เขาไม่พูดอะไรแค่ยืนมองร่างเด็กชายที่ยังนอนนิ่ง ริมฝีปากของเขาขยับเหมือนจะเอ่ยคำถาม แต่เสียงกลับไม่ออกมา ฉันหันไปสบตาเขา เขาถอยหลังทันที ราวกับรู้ว่าไม่ควรถามอะไรอีก ลูกชายของฉันยังจับมือฉันไว้แน่น ฉันก้มลงมองเขา แววตาของเขาไม่เหมือนเดิม มันลึกขึ้นเงียบขึ้น เหมือนเขาได้เห็นบางสิ่งที่เด็กไม่ควรได้เห็น เสียงหวอรถพยาบาลดังใกล้เข้ามา แต่ไม่มีใครรีบร้อนจะพาเขาไปรักษา ทุกคนเพียงมองและหลีกทาง ฉันเดินออกจากลานช้าๆ ฝนยังตกต่อเนื่อง กลิ่นดินเปียกกลบกลิ่นอื่นหมดสิ้น แต่ในใจฉันกลิ่นนั้นยังคงชัดเจน กลิ่นของความยุติธรรมที่แลกมาด้วยความมืด เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งตามหลัง ลูกชายฉันมากอดเอวฉันไว้แน่น เขาไม่ได้ถามอะไร ฉันก็ไม่อธิบายอะไร เพราะบางความจริงไม่ต้องพูดก็เข้าใจ และบางความเงียบก็ดังกว่าคำสารภาพใดๆบนโลกนี้ เราสองคนเดินผ่านสนามที่เปียกชื้น ใบไม้ปลิวตกกระทบไหล่ฉันเบาๆ เสียงฝนกลบเสียงพูดคุยของคนรอบข้าง แต่ฉันรู้ว่าทุกสายตายังจับจ้อง พวกเขาไม่กล้าเข้ามาใกล้ ไม่ใช่เพราะกลัวฉัน แต่เพราะกลัวสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจ ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นไหวบางอย่างในอก ไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นพลัง พลังที่เคยหลับไหลมานาน ฉันปล่อยให้มันตื่น และมันตอบสนองฉันในแบบที่ไม่มีใครห้ามได้ ลูกชายฉันเงยหน้ามองฉันอีกครั้ง แววตาเขานิ่งสงบ ราวกับยอมรับทุกอย่างโดยไม่ต้องการคำอธิบาย เราหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ตรงประตูโรงเรียน หยดน้ำฝนหยดจากปลายใบไม้ใส่หน้าฉัน เย็นแต่ไม่หนาว ในความมืดของกิ่งไม้ฉันเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอีกครั้ง เงาร่างบางคล้ายกับรูปร่างมนุษย์แต่ไม่ใช่ มันอยู่ที่นั่นมองเราอยู่ ไม่รีบไม่รุนแรง แค่เฝ้ามอง ฉันพยักหน้าเบาๆ เป็นสัญญาณของการยอมรับ เพราะจากนี้ไปฉันรู้แล้วว่าเส้นแบ่งระหว่างความดีกับสิ่งจำเป็นมันบางแค่ไหน ลูกชายฉันยังเดินเคียงข้าง ฝนเริ่มซา แต่ในใจฉันพายุกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กลิ่นไอดินหลังฝนยังคงลอยอยู่ในอากาศ เสียงน้ำหยดจากกิ่งไม้เหมือนจังหวะของหัวใจที่ไม่สม่ำเสมอ เงานั้นยังคงอยู่ใต้ต้นไม้ มันไม่พูดไม่ขยับ เพียงจ้องมองอย่างนิ่งงัน เหมือนกำลังรอคำสั่งหรือคำเชิญครั้งต่อไป ฉันรู้สึกถึงสายตาของมันลึกเข้าไปถึงกระดูก ไม่เจ็บไม่กลัว แต่หนักแน่นราวกับเตือนฉันว่าทุกการเลือกมีราคาที่ต้องจ่าย ฉันหลับตาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ไอเย็นแทรกเข้าไปในช่องอก เหมือนเตือนให้นึกถึงวันที่ทุกอย่างเริ่มต้น วันที่ฉันสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด และไม่มีใครรับผิดชอบ ไม่มีความยุติธรรม มีแค่ความเงียบ ความเงียบที่ฉันไม่ยอมให้อยู่เหนือเราอีกต่อไป มือเล็กๆของลูกชายยังจับแน่น เขาไม่ร้องไม่ถาม แค่เดินเคียงข้างเหมือนเข้าใจทั้งหมด เราเดินผ่านประตูโรงเรียน ผ่านสายตาของเจ้าหน้าที่ ผ่านผู้ปกครองที่ยืนอ้าปากค้าง ไม่มีใครกล้าขวาง ไม่มีใครพูดคำใด เพราะพวกเขาเองก็ได้เห็น ไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่สิ่งที่พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดชีวิต เงาที่ตามติดอยู่ในความยุติธรรมแบบเงียบงัน ที่บางครั้งไม่ใช่กฎหมาย แต่เป็นมือของคนที่ไม่ยอมให้อะไรหายไปเปล่าๆ ฉันรู้ว่าจะมีคำถามตามมา ฉันรู้ว่าจะมีสายตาที่เปลี่ยนไป แต่ฉันก็รู้เช่นกัน ว่าสิ่งที่เริ่มในวันนี้มันยังไม่จบลงตรงนี้ ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดแรกหลังฝนส่องผ่านเมฆ แต่มันไม่ให้ความอบอุ่น กลับเยือกเย็นเหมือนมีบางสิ่งในอากาศถูกปลุกขึ้น เรายังเดินต่อไป บนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำขังและเศษใบไม้เปียก เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังแผ่วเบา แต่ในใจฉันเสียงทุกก้าวคือคำมั่น คำมั่นว่าจะไม่มีใครแตะต้องลูกฉันได้อีก จะไม่มีใครหัวเราะบนความเจ็บปวดของเราอีก ฉันหยุดเดินเมื่อถึงซอยเล็กๆข้างบ้าน สายลมพัดผ่านอย่างเงียบงัน ราวกับลมหายใจของสิ่งที่มองไม่เห็น ลูกชายเงยหน้าขึ้นถามเป็นครั้งแรก แม่นั่นตัวอะไร เขาชี้ไปที่มุมมืดในซอย ที่นั่นมีเงาดำอีกตนยืนแนบกับกำแพง สูงมาก ราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ดวงตาสองดวงลอยอยู่กลางความมืดนั้น ไม่กระพริบไม่เคลื่อนไหว ฉันจับมือเขาแน่นขึ้น มันไม่ใช่ตัวอะไร ฉันพูดช้าๆ มันคือสิ่งที่เราปล่อยให้เกิดขึ้น เงานั้นยังคงมองเรา เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง อากาศรอบตัวเริ่มแน่นขนาด แม้จะไม่มีเสียงแต่ความเงียบก็ส่งเสียงของมันเอง เสียงที่ดังกว่าทุกบทลงโทษ เสียงที่เตือนว่าเมื่อเงาถูกปลุกแล้ว มันจะไม่มีวันหลับไปง่ายๆอีกเลย ฉันมองกลับไปที่ดวงตาคู่นั้น ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความรู้ว่าเราเชื่อมโยงกันแล้ว บางอย่างที่อยู่ในตัวฉันในเลือดฉัน มันตอบรับเงานั้น ไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ในฐานะพันธมิตร สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่ใหญ่กว่าเรา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋าเสื้อฉัน แต่ฉันไม่หยิบขึ้นมา เพราะฉันรู้ว่าเสียงปลายสายจะเป็นเพียงเสียงถามไถ่ในโลกที่ยังไม่รู้ ยังไม่เข้าใจว่าความยุติธรรมจริงๆมันมีเงาเป็นเงื่อนไข ลูกชายฉันยังคงจ้องมองเงาดำนั้น มือของเขาไม่สั่นอีกต่อไป มันจะไปใช่ไหม เขาถามเสียงเบา ฉันไม่ตอบในทันที เพราะฉันรู้ว่าคำตอบนั้นไม่ง่าย เงานั้นจะไม่จากไป มันจะเฝ้าดู คอยฟัง และเมื่อถึงเวลามันจะกลับมาอีก ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อบางสิ่งที่โลกนี้ไม่กล้ายอมรับว่ามันจำเป็นต้องมี ฉันค่อยๆหันหลังกลับ พาลูกชายเดินเข้าสู่บ้าน ทิ้งเงานั้นไว้เบื้องหลัง แต่ในใจลึกๆ ฉันรู้ดี มันเดินตามเราอยู่เสมอ ประตูบ้านปิดลงอย่างเงียบงัน เสียงคลิกของกลอนประตูดังเบาๆ ราวกับตัดโลกภายนอกออกไปในทันที ภายในบ้านมีเพียงความเงียบและแสงสลัวจากหน้าต่าง กลิ่นชื้นของไม้เก่าและฝนยังอบอวล ฉันถอดรองเท้าวางร่มพิงผนัง ลูกชายเดินไปนั่งที่โซฟาตัวเดิมที่พ่อเขาเคยนั่ง เขาก้มหน้าอยู่ครู่หนึ่งก่อนเงยขึ้นมาสบตาฉัน แม่จะไม่เสียใจใช่ไหม ฉันยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่ยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่เคยผ่านทั้งการสูญเสียและการลุกขึ้นสู้ แม่เสียใจมานานพอแล้ว เสียงฝนหยุดตกในที่สุด แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านม่านหน้าต่าง จับต้องลงบนรูปถ่ายใบเก่าที่วางอยู่บนชั้น ภาพครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์อีกต่อไป แต่ยังคงอยู่ เงาไม่ได้ปรากฏอีก แต่มันไม่จำเป็นต้องเห็นเพื่อรู้ว่ามันยังอยู่ มันอยู่ในคำสาบานเงียบๆ อยู่ในสายเลือดของคนที่ไม่ยอมให้ความเจ็บปวดผ่านไปโดยไร้ร่องรอย ฉันเดินไปนั่งข้างลูกชาย โอบเขาไว้แน่น หัวใจเราเต้นพร้อมกันในจังหวะสงบ โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย แต่ในห้องเล็กๆ นี้ เรามีแค่กันและกัน และความเงียบ ที่ในที่สุดก็ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป